นะคะนำนะคะพานบายศรีเข้าสู่ยังบริเวณพิธีนะคะ แล้วก็ติดตามด้วยพานบายศรี ค่ะต่อจากพานบายศรีนะคะก็จะติดตามด้วยท่านประธานในพิธีนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้อำนวยการดำเนินเพียงค้านะคะท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะคะและติดตามด้วยท่านดร.ปณดาโพสารีนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1นะคะ แล้วก็ยังมีท่านประธานศูนย์ของเรานะคะท่านผู้อำนวยการเลิศบุญโพ นะคะรวมถึง นะคะท่านผู้บริหารนะคะในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาจอหอพนมวันอีกทั้ง9โรงนะคะ
ครับก็แล้วหลังจากนั้นก็จะติดตามมาด้วยนะครับท่านรองผู้อำนวยการอีก2ท่านนะครับ และก็ ตามมาด้วยคณะครูจากโรงเรียนบ้านจอหอนะครับที่ปิดท้ายขบวนเป็นผู้โปรยดอกไม้ในวันนี้นะครับ สำหรับขบวนแห่บายศรีในวันนี้นะครับก็สง่าสวยงามนะครับสมเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับของผู้เกษียณอายุราชการทั้ง10ท่านนะครับที่อยู่ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาจอหอพนมวันในครั้งนี้ด้วยนะครับ หลังจาก คณะครูผู้โปรยดอกไม้นะครับในขบวนแห่บายศรีก็จะปิดท้ายขบวนด้วยคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง10ท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มี8ท่านเนื่องจาก2ท่านนะครับติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ดำเนินเพลงค้าผอ.เขตนะคะท่านรองปนัดดาท่านผู้บริหารในศูนย์จอหอพนมวันท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเพื่อนครูแล้วก็แขกที่มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะดิฉันอารีย์ภรณ์ สุกใสนะคะเป็นตัวแทนของ ผู้เกษียณนะคะไม่เคยเกษียณเลยตื่นเต้นค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เกษียณอายุราชการ ไม่คิดว่าจะได้มายืนตรงนี้ปกติต้องเป็นครูมโนนะคะ ตรงจุดการยืนอยู่ที่จุดจอหอพนมวันสำหรับตัวดิฉันเองนะคะคืออยู่ในศูนย์จอหอพนมวันมาเป็นอายุราชการ 34 ปี คือเริ่มรับราชการตั้งแต่ปี 30 แล้วก็ย้ายมาช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านหนองบัวตั้งแต่ปี 34 แล้วก็มาที่โรงเรียนตำบลบ้านโพเมื่อปี 39 ก็ได้อยู่ในศูนย์จอหอพนมวันเราได้ทำงานร่วมกันมานะคะในศูนย์จอหอพนมวัน การทำงานร่วมกันในพูดในสมัยก่อนก็จะโบราณไปนิดหนึ่ง เราจะสนิทสนมกันมากรู้จักกันแทบทุกโรงเรียนจะรักกันแบบพี่แบบน้องและเอื้ออาทรกันไม่ว่าจะทำงานอะไรเราไม่เคยเกี่ยงเราจะช่วยเหลืองานกันทุกอย่างนะคะงานตรงนี้ขาดเอาคนนี้เข้าคนนี้ไปแทนพี่น้องในศูนย์รักกันศูนย์จอหอพนมวันเป็นศูนย์ที่กลมเกลียวรักกันหนาแน่น ช่วยเหลือกันจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังได้เห็นภาพแบบนั้นอยู่นะคะวันนี้เป็นวันเกษียณมีความรู้สึกใจหายเหมือนกันแต่สิ่งที่จะไม่ลืมเลยก็คือความประทับใจในการจัดงานของวันนี้นะคะว่า ทีมงานจัดได้ดี ดีเยี่ยมมากนะคะสร้างความประทับใจให้มากสำหรับในเรื่องของการทำงาน คือให้มีความคิดอย่างเดียวว่า งานจะหนักแค่ไหน ถ้าเราเรียนรู้ให้ท่องไว้ในใจว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนแล้วการทำงานขอให้ทำงานอย่างมีความสุข สุขกับงานที่เรารักแล้วก็รักที่จะทำงานเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีความทุกข์ทำงานให้เต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถเกษียณไปเราจะไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไร ในวันนี้ ในนามตัวแทนของตัวแทนศูนย์นะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยแล้วก็รุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตราชการขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีทุกท่านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่คือตัวแทนของผู้เกษียณอายุราชการฝ่ายหญิงของเราค่ะเรายังมีอีก
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง สายร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหา รักคือดวงใจช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยมารักคือตะวันรักคือไฟ ร้อนแรงไร้จุดหมาย ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
สู่เครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย